สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ ยิงยังไงให้โลกจำเดแคลนไรซ์เผยเคล็ดซัดฟรีคิกดับชุดขาว โดยข่าวนี้ครับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษสร้างผลงานชิ้นโบแดงโดยการยำใหญ่เรอัลมาดริดแชมป์เก่าได้อย่างเหนือชั้นนะครับ3-0 โดยไรซ์เนี่ยเหมาปั่นลูกฟรีคิกเสียบตาข่ายอย่างเฉียบคม 2 เม็ดแรกก่อนที่มิเกลเมริโนนะครับจะขุดเม็ดทิ้งท้ายให้ทีมดังของกรุงลอนดอนนะครับได้เฮก่อนบุกไปเยือนราชันชุดขาวในนัดที่ 2 ครับ มันเป็นการส่งสารจากผู้จัดการทีมเราต้องการความมั่นใจอย่างที่สุดต่อการชนะเกมนี้ในฐานะกลุ่มเรามั่นใจมากเราต้องการประตูในครึ่งหลังกองกลางทีมชาติอังกฤษเปิดปากต่อข้อถามถึงลูกฟรีคิกไรซ์เอ่ยว่าผมซัดบอลชนกำแพงบ่อยครั้งหรือไม่ก็ข้ามคานปกติเราจะโยนบอลเข้าไปแต่ผมเหลือบเห็นกำแพงและตำแหน่งการยืนของผู้รักษาประตูดังนั้นผมจึงลองยิงประตูที่ 2 เกิดจากความมั่นใจของผมแต่เรายังมีเกมให้เล่นอีกนัดผมตื่นเต้นมากผมมีความสุขมากมันเป็นคืนที่พิเศษมากสำหรับผมทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วครับชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปครับขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ